อันนี้มาจากไหนนะ
มาจากหนองสองห้อง
อ๋อมา
อำเภอหนองสองห้อง
บนขายที่ได้กี่วันเนี่ย
มาบนขายที่มาวันที่2 มิถุนากับวันที่15 มิถุนา
ก็เลยได้ขายแล้ว
ได้ขายแล้วค่ะสำเร็จแล้วอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะ
สำเร็จอันดีใจนั่นเด้อ
ค่ะ
สำเร็จ
สำเร็จแล้วค่ะ
สาธุเดือนกว่าเนาะ
ค่ะเดือนกว่าค่ะ
สาธุแล้วอันนี้เด้มาแต่ใส่แล้ว
อันนี้ลูกเขยค่ะ
ลูกเขยบ่ไปจะได้ไอ้แม่เฒ่าขายที่ได้ดีใจบ่
จ้า
ดีใจเนาะ
อันนี้ลูกสาวค่ะ
สา ลูกสาวเนาะอ้าว
ค่ะ วันนี้ลูกเขยก็สิไปไอ้อิสราเอลมานี่ได้สอบผ่านแล้วเหลือแต่วีซ่าอยากให้พระอาจารย์
ต่างประเทศ อ๋อเคยมาแล้วบ่ เคยมาขออยู่นี่อีก
มา ขออยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้ยคือว่าได้สำเร็จหลายอันแถวน่ะ วันนี้ก็คือญาติธรรมญาติโยมมีทั้งสปป.ลาวและก็พี่น้องชาวไทยคนที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระพุทธศาสนาศรัทธาในพ่อปู่แม่ย่านี่เอาใส่เสื้อรุ่นไม่รวยไม่ยอมดูสิ เอาใส่เลยใส่เลย มีทั้งตำรวจใส่ดูสิเอาแจกให้ตำรวจด้วย วันที่28นะ วันที่28ใครอยากจะมาพระอาจารย์แจกข้าวสาร10 ตันแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีก ประมาณ400 ทุนแล้วก็แจกรถรีเฟอร์รถโรงพยาบาลอีก1 คันรวมๆทั้งจัดงานก็ประมาณ 3-4 ล้านบาทโยมอันนี้มาบนขายที่ได้กี่วันเนี่ย
เดือนหนึ่งเจ้าค่ะ
สำเร็จแล้วดีใจด้วยนะโอ้โหด้านหลังมาหาเงินซื้อที่ขายที่มา คนไหนมาต้องการขายที่ยกมือขึ้นหน่อย ปะโต หลายแท้ละบัดนี้อย่างน้อยๆคนนี้ได้ขายแล้วดีใจด้วยเด้อสาธุอันนี้มาหาเงินซื้อที่ด้วย
คุณหมอกัลยานิ่มนวลนะครับ
อันขอพรที่เจดีย์ เนื่องด้วยบอกว่าถ้าหากว่า สำเร็จก็จะพาโยมมาสวด มนต์ที่นี่100 คน ปรากฏว่าบนยังไม่ได้ถึง30 นาทีโยมเขาโทรมาบอกว่าอาจารย์ โยมอยากจะรับเป็นเจ้าภาพทำบุญ 400,000 พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอ้ บนยังไม่ได้เท่าไหร่แค่บอกว่าตั้งจิตอธิษฐานนะสำเร็จขอพรได้เจดีย์นี้เป็นเจดีย์เก่าแก่อายุเจดีย์นี้ประมาณ 300-400 ปี ก็มาขอพร มาขอทีไรก็สำเร็จทุกที